สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ meta โปเกมอนช่วงนี้เนี่ยใครๆก็ hype Darkrai จิบะคอยกัน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบมอนสาม stage ไง เพราะว่าเล่นแล้วมันรู้สึกว่า brick ง่ายนะครับ หรือว่าดวงผมซวยก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ deck Darkrai อีก deck หนึ่งแต่ว่าเล่นคู่กับเจ้าโดกัสแทน ไปดู decklist กันเลยฮะ จริงๆ deck Darkrai โดกัสนี่ก็มีคนเอามาเล่นให้เห็นอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่ง test จนรู้สึกว่า support เซตนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับ deck นี้ที่สุดแล้ว ก็เลยเพิ่งมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ตัวหลักของ deck นี้ก็คือ Darkrai กับเจ้าโดกัสใส่อย่างละ สอง แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนเจ้า Split Tomb เนี่ยติดไว้ หนึ่ง ใบ เผื่อว่าต้องใช้หยอด damage ใส่มอนด้านหลัง ซึ่งก็จะสามารถ combo กับ support ใบใหม่อย่างไซรัสได้นะครับ ที่จะสามารถดึงมอนด้านหลังที่โดน damage ไปแล้วเนี่ยขึ้นมาด้านหน้าได้ ซึ่งผมใส่ไซรัสสองใบเลย เพราะว่ามันใช้ป่วนช่วงกลางเกมก็ได้ ใช้ฉุดมอนเขามาปิดเกมในจังหวะสุดท้ายก็ดีนะ เก่งโคตรๆเลยนะครับสำหรับ support ใบใหม่ใบนี้นะ ยังไงใบนี้เนี่ยก็ต้องใส่นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันก็คือซาบีน่านะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ผมติดไว้หนึ่งใบ เผื่อเอาไว้ใช้ป่วนช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะ แล้วก็โคกะหนึ่งใบนะครับ เอาไว้ retreat มาตาโดกัสขึ้นมือ แล้วก็ส่ง Darkrai ขึ้นไปหวดอะไรแบบนี้ หรือว่าจะเอาไว้ใช้หนีในจังหวะที่จำเป็นก็ได้อีกเหมือนกัน แล้วก็ลีฟสองใบนะครับ เอาไว้ลดค่า retreat บอลกับ Professor แน่นอนว่าอย่างละสองอยู่แล้วนะฮะ เอาไว้คุยของใน deck นะ potion ผมติดไว้หนึ่งใบ เพราะว่าการมาของไซรัสนี่แหละครับ เผื่อว่าโดนหยอด damage ใส่มอนด้านหลัง เราจะได้ฮิวคืนให้เต็ม กันโดนไซรัสของอีกฝั่งหนึ่งฉุดมอนของเราขึ้นไปนะฮะ สุดท้ายก็คือ item สวมใส่อย่างผ้าคลุมที่จะเพิ่ม max เลือดให้เรา ยี่สิบ แล้วก็ฮิว ยี่สิบ ไปด้วยในตัว หลักๆแล้วเนี่ยก็เอาไว้เพิ่มเลือดให้ Darkrai เลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมอนที่ตี one hit Darkrai ได้มันมีค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเราดันเลือด Darkrai ให้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เราก็จะไม่โดน one hit แล้ว หรือแม้แต่ meta ช่วงนี้ที่เป็นจิบะคอยที่มันตี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เราก็สามารถใส่ผ้าคลุมให้มาตาโดกัสของเรากัน one hit ก็ได้อีกเหมือนกัน เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจำเป็นเลยนะ ก็เลยใส่ไว้ สอง ใบนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ขั้นต่ำหนึ่งใบแน่นอนอยู่แล้ว ทีนี้มาพูดถึง concept การเล่นกันบ้างนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยช่วงต้นเกมเราจะใช้โดกัสแทงแนวหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าสามารถโวเป็นมาตาโดกัสได้ก็จะดีนะครับ จะได้ป้ายพิษแล้วก็ตอดเลือดเข้าไปพร้อมๆกับที่เราบิว Darkrai ไว้ด้านหลัง เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการลดเลือดมอนคู่ต่อสู้ที่เราต้องการจะเอาแต้มจากตัวนั้นให้เหลือประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ใช้ combo Darkrai ไซรัสเก็บงานในตอนหลัง ซึ่งระหว่างที่บิว Darkrai อยู่เนี่ยก็ใช้ support อย่างซาบีน่าหรือว่าไซรัสป่วนฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมพร้อมตัวอย่าง gameplay ให้ดูอีกทีแล้วกัน ผมคัดเกมตึงๆมาให้ดูทั้ง สาม เกมเลย เปิดมาเกมแรกผมเอาเกมที่เจอ meta มาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะได้พอรู้วิธีสู้ เราได้เริ่มเล่นทีหลังนะครับ ส่วนมือของเราเนี่ยมี Split อยู่ใบเดียวก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยนะ เป็นไฟบังคับ อีกฝั่งเปิดตัวเปิดใจมาเป็นคิมแกนนะ ตอนที่เล่นเนี่ยผมก็ลุ้นๆอยู่ว่าจะเป็นจิบะคอยหรือว่าเกโคงะ แต่ช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นจีมืดแล้วเปิดมาเป็นคิมแกนเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Darkrai จิบะคอยชัวร์ๆนะครับ คนเล่นโคตรเยอะ ส่วนมือของเราตอนนี้เรียกว่าเน่าพอสมควรเลย แต่ว่าก็ยังดีที่ยังมี Professor อยู่ใบหนึ่ง เข้า turn จั่วอีกหนึ่งใบในสามใบนี้เนี่ยถ้ามี Darkrai ก็จะดีมาก หรือว่าอย่างน้อยๆขอบอลสักลูกหรือว่าโดกัสสักตัวก็ยังดี แล้วตอนนี้อีกฝ่ายก็ลง Darkrai มาแล้วด้วยนะ ถ้าของเรายังไม่มาเนี่ยเดี๋ยวจะโตไม่ทันเขานะครับ จั่วเข้า turn ได้มาเป็นผ้าคลุมผืนที่สองนะครับความหวังทั้งหมดเนี่ยต้องฝากไว้ที่ Professor แล้ว แล้วก็ได้ Darkrai มาจริงๆด้วยนะ ถือว่ายัง in game อยู่นะแบบนี้ ก็ลง Darkrai ไปแล้วก็แปะจี้ฝาก damage ใส่คิมแกนไป ยี่สิบ แล้วก็จบ turn นะครับ บอร์ดของเราตอนนี้ก็ถือว่าดูดีนะ ให้สปิริตแทงนะครับ แล้วก็บิล Darkrai ไว้ด้านหลัง พยายามอย่าเอา Darkrai ไปยืนรับ damage ด้านหน้านะครับ ถ้าได้โดกัสหรือว่าสปิริตทูมาทีหลังแล้วเรามีลีฟอยู่ ถอยได้ก็ให้รีบถอยนะ เพราะว่า damage Darkrai มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ เวลาต้องเจอกับตัว อี เอ็กซ์ ตัวอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ต้องตีสองรอบนะถึงจะตาย ถ้า Darkrai ของเราโดนต่อเลือดไปมากๆเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามันจะตีได้แค่ทีเดียวแทนนะครับ มือฝั่งนู้นก็เหมือนจะเน่าอยู่พอสมควรนะครับ แปะจี้แล้วผ่านแบบนี้ จั่วเข้า turn ของเราได้มาเป็นโดกัสนะครับ แบบนี้ก็ลงไปเลยฮะ กันโดนอีกฝ่ายใช้สปีน่าป่วนบอร์ดด้วย แล้วก็บิล Darkrai ต่อ จริงๆจังหวะนี้ถ้าในมือมีไซรัสผมอาจจะใช้สปิริตตีแทนนะ เธอน่าจะได้ใช้ดึง Darkrai ป่วนบอร์ดเขาได้ แต่ว่าก็ไม่มีนะฮะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเราน่าจะเล็งเอาแต้มจากคิมแกนชัวร์ๆและหนึ่งแต้ม ถ้าสามารถลาก Darkrai ด้านหลังมาต่อเลือดได้ก็จะดีมาก แล้วก็เป็นการบังคับให้อีกฝั่งเนี่ยต้องใช้การ์ดถอยไปด้วยในตัว แล้วตอนนี้น้องคอยก็ลงมาในสนามจนได้นะครับ ผมอาจจะต้องรีบเคลียร์คิมแกนออกแล้วก่อนที่น้องคอยจะเติบโตไปมากกว่านี้ เรามีโคกะในมืออยู่แล้วนะ เธอหน้าน่าจะใช้ลีฟถอยแล้วก็ให้โดกัสแปะพิษแล้วก็ซัดไปเลย แต่จั่วเข้า turn มาผมดันได้ซาบีน่า แบบนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนกันสักเล็กน้อย เพราะถ้าเราใช้ซาบีน่าแล้วเขาเอาคอยขึ้นมาเนี่ย เราก็จะสามารถฝาก damage ไว้ที่คอยได้ ได้ป่วนบอร์ดเขาด้วยนะครับ เพราะว่า deck นี้เนี่ยเอาคอยยืนหน้าไม่ได้อยู่แล้วนะ แถมเผื่อในอนาคตเนี่ยเราอาจจะจั่วได้ไซรัส เราก็จะได้ดึงคอยมาฆ่านะครับ ก่อนที่น้องจะโตเต็มที่ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมอยากได้ Darkrai เขามากกว่า เพราะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เราเล็งเอาหนึ่งแต้มจากคิมแกน ขาดอีกสองแต้ม ถ้าได้ Darkrai มาเนี่ยก็คือพอดีคำเลยนะครับ แล้วฝั่งนู้นเขาก็เลือกเอา Darkrai ขึ้นมาจริงๆด้วยนะ แบบนี้เราก็จะได้ฝาก damage ใส่ Darkrai เข้าไป ยี่สิบ แต่ว่าก็ต้องแลกกับการสังเวยน้องสปิริตทูมให้อีกฝั่งไปแทน เพราะว่า turn หน้า Darkrai เขาครบ สาม จี แล้ว มีสิทธิ์ที่เขาจะเปิดเกมบุกใส่เราเลย พวก potion หรือว่าผ้าคลุมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ในจังหวะที่จำเป็นต้องใช้นะ คือประมาณว่าอย่าเพิ่งไปแบไพ่ในมือให้อีกฝั่งรู้ ไม่งั้นเขาอาจจะหาทางรับมือได้ ถ้ามอนเรายังไม่ได้จะโดน one hit เนี่ยก็ให้กักเอาไว้ก่อน ส่วนน้องสปลิตทูมเนี่ยต่อให้เพิ่มเลือดไปอีก ยี่สิบ ก็ไม่ช่วยอะไรแล้วนะฮะตอนนี้ ต้องยอมให้เขาไปก่อนหนึ่งแต้มนะถ้าเขาจะตี และตอนนี้น้องคอยของเราก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ กลายเป็นแรคอยแรมหนึ่งจี้ไปแล้วนะ โอเค Darkrai เขาใส่ผ้าคลุมเพิ่มเลือดกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ เป้าหมายของเราคือลดให้ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เพราะ Darkrai มันจะ one hit ได้ตอนที่เลือดอีกฝั่งเขาเหลือ หนึ่งร้อย หรือว่าต่ำกว่า ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะถอยหรือว่าจะบุกเลย แต่ถึงถอยไปในสภาพที่เลือดไม่เต็มเนี่ย ก็จะเสี่ยงโดนไซรัสลากมาตีอยู่ดีนะครับ แต่เขาก็ไม่รู้นะว่าผมไม่มี โอเค ติดจี้ให้ Darkrai แบบนี้เนี่ย น้องสปิริตผมไม่น่าจะรอดละ แล้วก็ตีมาจริงๆด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยถึงเอา Darkrai เราขึ้นไปก็ยัง one hit เขาไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะงั้นผมเอามาตาโดกัสขึ้นไปต่อเลือดเขาก่อนแล้วกัน เล่น deck นี้เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วจบเข้า turn มาเป็นไซรัสแบบนี้เนี่ย ก็การันตีแล้วว่าเราสามารถเอาหนึ่งแต้มจากคิมแกนตอนไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ที่เราต้องทำก็แค่ลดเลือด Darkrai เขาให้เหลือต่ำกว่า หนึ่งร้อย ซึ่งเรามีมาตาโดกัสอยู่ก็ไม่น่าเป็นปัญหา แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยเราต้องติดผ้าคลุมให้โดกัสเผื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาโวจิบะคอยได้แล้วลงมาตีเนี่ยโดกัสของเราอาจจะโดน one hit ได้ จิบะคอยมันตี หนึ่งร้อยสิบ damage เลยนะ โคตรแรง แล้วพอดีกับเลือดมาตาโดกัสของเราแบบเป๊ะๆเลย โอเค ตอนนี้มาตาโดกัสของเราก็ไม่มีทางโดน one hit แล้วนะ มาดูกันว่าอีกฝั่งจะทำยังไงต่อ แต่ว่าถ้าเขาไม่ถอย Darkrai แล้วเอาตีเข้ามาเนี่ย ผมจะชนะเกมนี้เลยนะฮะ เพราะว่าถึงจะใช้ potion heal Darkrai ขึ้นมา แต่ว่าติดพิษอยู่แบบนี้เนี่ย จบ turn เลือด Darkrai ของเขาก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสิบ ผมใช้โคกะดึงโดกัสกลับขึ้นมาแล้วติดจี้ Darkrai ตีทำ damage ได้ หนึ่งร้อย หลังจากนั้นเขาก็จะโดน damage จากพิษอีก สิบ ตายอยู่ดีนะครับ turn ต่อไปผมก็แค่ใช้ไซรัสฉุดคิมแกนขึ้นมาตีก็จบเกม อ่ะ แล้วเขาก็เอา Darkrai ตีเข้ามาจริงๆด้วยนะฮะ ทีนี้ผมก็แค่เล่น play ตามที่อธิบายไปเมื่อกี้ แต่ว่ากลับกันเรามา simu อีก play หนึ่งดีกว่า สมมติว่า play เมื่อกี้เขาถอย Darkrai ลงไปแล้วโวจิบะคอยขึ้นมาตีเนี่ย สุดท้ายแล้วที่ฝั่งก็จะไม่พอปิดเราในตอนท้ายอยู่ดีนะครับ play ที่เขาพอจะสามารถพลิกกลับมาได้เนี่ย เขาต้องใช้ซาบีน่าดึง Darkrai ผมขึ้นไปแล้วก็โวจิบะคอยมาตีนะครับ อีก turn หนึ่งก็ค่อยใช้ไซรัสดึง Darkrai ผมขึ้นไปปิดเกม เพราะว่าผม one hit จิบะคอยไม่ได้อยู่แล้วนะ กับอีก play หนึ่งที่เขาต้องใช้ลิฟต์ถอย Darkrai พร้อมกับใช้ potion heal เลือดให้ Darkrai ของเขาไม่โดน one hit ซึ่งไม่ว่าจะเป็น play ไหนมันขอของสองอย่างเลยนะครับ ถือว่ายากอยู่ แต่ว่าถ้าเขามีครบเราก็จะเป็นฝ่ายลำบากแทน ผมรู้สึกว่าเขาถือจิบะคอยในมือไว้แน่ๆอยู่แล้วนะ เพราะว่าช็อตที่ผมใช้เซบีน่าเขาดูห่วงคอยเป็นพิเศษ อาจจะเพราะว่ามีร่างสองร่างสามในมือพร้อมอยู่แล้ว แล้วจริงๆ play นั้นเนี่ยเขาอาจจะเอา Darkrai ขึ้นมาก็ไม่ผิดนะครับ แค่ว่าต้องยังไม่บุกแล้วก็ถอยกลับไปก่อน ยื้อเวลาเลี้ยงคอยให้โต เพราะว่าเขามีผ้าคลุมอยู่แล้วด้วยนะ ต่อให้ผมมีไซรัสก็ดึง Darkrai เขามา one hit ไม่ได้อยู่ดี หลักสำคัญอย่างหนึ่งในเกมนี้นะไม่ว่าจะเล่น deck อะไรก็ตาม ผมว่ามันคือการเล็งเอาสามแต้ม แต่ว่าให้ฝั่งตรงข้ามทำสี่แต้ม ซึ่งการที่เขาเลือกใช้ Darkrai บุกมาก่อนเนี่ย มันเลยทำให้เราเก็บสองแต้มได้ตั้งแต่แรกทำให้ได้เปรียบแบบสุดๆเลยนะครับ กลับกันฝั่งนู้นเนี่ยต้อง เค โอ Spiritomb ต้อง เค โอ โดกัส แล้วก็ค่อยมา เค โอ Darkrai ของเราจำนวน turn ที่ใช้ปิดเกมมันก็เลยต่างกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเกมนี้เนี่ยคอยร่าง basic เขาขึ้นช้าด้วยแหละครับ อย่างว่าแหละฮะเล่นมอนสาม stage มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นมอนสาม stage แต่ถ้าสมมติว่าคอยร่าง basic เขาขึ้นมาเร็วกว่านี้เนี่ย play ของเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปเล่นอีกแบบหนึ่งอ่ะเขามีจิบะคอยอยู่แล้วจริงๆด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีผลอะไรแล้วนะ เพราะว่าเขาทำ one hit เราไม่ได้อยู่ดี หรือจริงๆที่เขาเล่น play แบบนี้เนี่ยก็อาจจะวัดว่าเราไม่มีไซรัสก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าช็อตนี้เนี่ยถึงเราไม่มีไซรัสเราก็แค่โวมาตาโดกัสพร้อมกับติดผ้าคลุมให้อีกทีหนึ่งขึ้นไปต่อเลือดเขาก่อน จากนั้นเนี่ยก็ค่อยปิดเกมในอีก turn หนึ่งแต่ว่า play นี้เนี่ยก็จะเป็นการวัดไซรัสของฝั่งนู้นแทน ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะถืออยู่แล้วล่ะครับ มีมือตั้งห้าใบนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมแรก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกมที่สองกันเลย เกมนี้เราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ แต่ว่ามือแรกดันมีแค่ Darkrai แถมไม่มี Leaf ด้วยแบบนี้เนี่ย เป็นการสตาร์ทเกมที่จัดว่าแย่เลยฮะ อีกฝั่งเป็นจี้เหล็กนะ เปิดมอนตัวแรกมาเป็นเมลตันนะครับ ก็น่าจะเป็น deck เดียก้าเมลตันชัวร์ๆละ โอเค มี Professor ถึงสองใบนะครับ ขอจั่ว Leaf กับ Basic สักตัวจะดีมาก โอ้ แต่ว่าดันได้บอลกับสปลิททูมแทน โปเกบอลนี้อยากได้โดกัสนะครับ เพราะว่าเรามีมาตาโดกัสกับโคกะอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้นะ แต่การได้ Darkrai มาแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องลงไปแล้วบิวตัว Darkrai ในแนวหลังแทน เพราะยังไงเมลตันตัว basic มันก็ไม่ได้ทำ damage อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีเวลาจั่วหา Leaf อีกสอง turn ตอนนี้ก็ถือว่ายังพอถูไถไปได้อยู่ แต่ถ้าอีกสอง turn นั้นจั่วไม่ได้ Leaf เนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องใช้ Darkrai ตัวหน้าเป็นตัวแท้งซึ่งมันไม่ดีเอามากๆเลยครับ อีกฝั่งก็เล่นโปเกบอลเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ลงมาเป็นเดียก้านะ ต้องรอดูว่าเขาจะติดจี้ให้เมลตันหรือว่าให้เดียก้า ถ้าติดจี้ให้เดียก้าเนี่ยแปลว่าเขามี X Speed หรือไม่ก็ Leaf เอาไว้ถอย turn หน้าแล้วก็ตีแรมจี้ ถ้าเขาเล่น play นั้นเนี่ยผมจะลำบากมากๆเลยครับ เพราะว่าบังคับว่าผมต้อง top deck ให้ได้ Leaf เท่านั้นถึงจะหนีทัน อ่ะ แต่ติดจี้ให้เมลตันมาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเรายังพอมีเวลาอยู่นะ จั่วเข้า turn มาเป็นไซรัสนะครับ และ Professor ได้ Leaf มาสองใบเลยนะครับ ผมขอแค่ใบเดียวก็พอแล้ว ให้อะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอเค ก็ยังดีที่ได้มานะครับ แบบนี้เนี่ยเราก็จะหนีทันไม่โดน damage ละ แต่ว่าก็จะต้องทำการสังเวยน้องสปริตทูบแทนอีกแล้วนะฮะ ถ้าอีกฝั่งเขามีร่างโวเมลเมตันนะนะ แต่ว่าเขาบิวเมลตันมาแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะ อือแล้วลงมาเป็นเดียก้าทองอีกตัวหนึ่งนะครับ แสบตามาแต่ไกลเลย ผมเปิดไม่เห็นได้ทองกับเขามั่งเลยวะ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นช่วงระบายความในใจ ช็อตนี้ฝั่งนู้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ ก็น่าจะติดจี้ให้เดียก้าด้านหลังสักตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้เมลตันตีแรมจี้ไป หรือเปล่า หรือว่ามี play อื่น เอ้า กลายเป็นว่าติดจี้ให้เมลตันนะครับ แล้วก็ตีแรมจี้อีกทีหนึ่งก็คือให้ครบไปเลยแบบนี้เหรอ คือการติดจี้แบบนี้เนี่ย ถ้าเรามีซาบีน่าเขาจะลำบากหน่อยๆนะครับ บังคับใช้ Leaf ถอยอย่างเดียว แต่ว่ากลับกันถ้าเขาติดจี้ให้ตัวหลังเนี่ย ถึงผมใช้ซาบีน่าไป เขาก็แค่เอาเดียก้าที่มีอยู่แล้วหนึ่งจี้ขึ้นมา พอเข้า turn ติดให้อีกหนึ่งจี้แล้วตีแรมก็ยังได้เลย แต่ประเด็นก็คือเราไม่มีซาบีน่านะครับ เพราะงั้นปัญหานี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเขา โอเค เราก็ถอย Darkrai ลงมาตามแผนเดิมที่ได้วางไว้นะครับ แต่ปัญหาหลักตอนนี้เนี่ยก็คือเมลเมตันเขาน่าจะพร้อมตีแล้ว การโดนตีหนึ่งร้อยยี่สิบทุก turn เนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ ผมอาจจะต้องวัด Leaf ของเขาสักหน่อยนึง ด้วยการใช้สปลิตทูมนะครับตีฝาก damage แนวหลังไป แล้ว turn หน้าเนี่ยค่อยใช้ไซรัสดึงเดียก้าสักตัวหนึ่งขึ้นมา เป็นการชะลอเกมบุกของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี Leaf ในมือเนี่ยเขาก็จะตีไม่ออกไป turn หนึ่งนะ Play นี้เนี่ยต่อให้เราติดจี้ให้ Darkrai ทำ damage ใส่เมลตันไป ยี่สิบ เขาโวเมลตันมาด้วยเลือดที่เหลืออยู่ เก้าสิบ เราก็ยังทำ one hit เขาไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าติด ability ลด damage ของเมลเมตันนะนะ กับอีก play หนึ่งเพราะว่าเราได้โดกัสมาพอดีใน turn นี้ เราก็ติดจี้ให้ Darkrai นี่แหละ แล้ว turn หน้าโวมาตาโดกัสไปแปะพิษ ใช้โคกะดึงกลับมาแล้วก็ดัน Darkrai ขึ้นไป play นั้นเนี่ยจะสามารถทำ one hit เมลเมตันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาเกิดมี potion หรือว่ามีผ้าคลุมเนี่ย เราก็จะแพ้เลย ช็อตนี้เนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะวัด Leaf ในมือเขาแทน อ่ะ แล้วเขาก็มีผ้าคลุมจริงๆด้วยนะครับ ถือว่าเลือก play ได้ถูกต้องนะครับจังหวะนี้ เพราะว่าถึงเขาจะมี Leaf เนี่ยเราก็ยังพอดิ้นได้อยู่อีกนิดหน่อย ก็ต้องยอมเสีย Split Tomb ให้เขาไปก่อนหนึ่งแต้ม ถ้า top deck ได้ผ้าคลุมเนี่ยจะดีมาก เพราะว่ามาตาโดกัสของเราจะไม่โดน one hit แต่ดันได้มาเป็นโดกัสอีกใบแทน ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้องวัด Leaf เขาตามที่ plan มา แต่ก็ต้องคำนวณ damage ดีๆนะว่าจะแปะ ยี่สิบ damage ใส่ตัวไหน Play นี้ผมคิดอยู่สักพักใหญ่ๆเลยครับไอ้เรื่องแปะ ยี่สิบ damage เนี่ย ตัวที่เราจะใช้ไซรัสดึงมาแน่นอนว่าต้องเป็นเดียก้าตัวที่ไม่มีจี้อยู่แล้วนะฮะ ปัญหาคือไอ้ ยี่สิบ damage นี่แหละ แปะใส่ตัวไหนก็ทำ one hit ไม่ได้สักตัว ระหว่างรอเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูก็ได้ครับว่าควรจะแปะ ยี่สิบ damage ใส่ตัวไหนดี สุดท้ายผมก็เลือกที่จะทำ ยี่สิบ damage ใส่เมเมตันนะครับ เพราะว่าถึงเราจะ one hit เขาไม่ได้เนี่ย แต่ถ้าเขาตีเรามาด้วยเลือดที่เหลืออยู่ ยี่สิบ พอเข้า turn เราเราก็จะสามารถ เค โอ เขาได้ด้วยการแปะจี้เฉยๆ แล้วก็เอา damage แปดสิบ ไปตีตัวอื่นแทน อันนี้คือพูดถึงในกรณีที่เขามี Leaf แล้วเอาเมเมตันขึ้นมาตีนะ มาตาโดกัสของเราก็จะตาย เราก็จะดัน Darkrai ขึ้นมาตีใช่ไหมเลือดเมเมตันก็จะเหลืออยู่ ยี่สิบ แต่ถ้าเขายังฝืนตีสวนเรามาเนี่ย เราก็ยังพอติดจี้ เค โอ เมเมตัน แล้วก็ถอยเอา Darkrai ตัวเลือดเต็มขึ้นไปแทงวัดไซรัสเขาได้อยู่ ทีนี้ก็มาเราดูกันว่าเขามี Leaf หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเกมอาจจะกลับมาเป็นของฝั่งเราได้เลยนะ โอเค ไม่มี Leaf แต่ว่ามี X Speed ครับ แล้วเป็น X Speed สองไปเลยอะไรวะเนี่ย ก็คือเหมือนมี Leaf นั่นแหละฮะแบบนี้ เตรียมบอกลามาตาโดกัสได้เลยครับตายแน่นอนอยู่แล้ว สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างหนักเลย เพราะว่าถึงจะ เค โอ เมเวตันตามที่คิดไว้ได้ แต่ก็ยังปิดเกมไม่ได้อยู่ดี ลงมิว อี เอ็กซ์ มานะครับ แต่ก็น่าจะไม่เกี่ยวกับเกมนะตัวนี้ แล้วก็ติดจี้ไปที่เดียก้า Immersive นะครับ อาจจะเผื่อโดนไซรัสดึงอีกรอบนึงละมั้ง เป็นการติดจี้ที่ดีนะ play นี้ แต่ที่เซอร์ไพรส์ผมมาก ๆ เลยเนี่ย ก็คือการที่เขาใช้ support บูลด damage ลง สิบ หน่วย play ติดจี้ว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่า play support ใบนี้ก็คือพังแผนของผมหมดเลย แปะจี้ เค โอ เมเมตันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าขาดไป สิบ damage นะครับ play นี้เอาคะแนนเต็มไปเลย ผมต้องเปลี่ยนแผนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วทางเลือกก็เหลือไม่มากแล้วนะจำเป็นจะต้องเอา Darkrai ตัวที่ไม่มีจี้เนี่ยขึ้นไปแทงก่อน แล้ว turn หน้าค่อยทำ one hit เมเมตัน แล้วก็ต้องวัดอีกว่าอีกฝั่งต้องไม่มีไซรัสด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีหน่อยที่มืออีกฝ่ายเนี่ยเขาเหลือน้อยแล้วนะ เหลืออยู่แค่หนึ่งใบนะครับ จั่วเข้า turn เป็นสองใบก็ยังพอให้เราได้ลุ้นอยู่ แล้วจั่วเข้า turn มาเราดันได้ผ้าคลุมไง มาช้าไปหนึ่ง turn นะครับ ไม่งั้นมาตาโดกัสของเราก็จะยังไม่ตาย ใน turn นี้เนี่ยก็คือเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ ได้แค่ติดจี้แล้วก็บอกผ่านนะครับ แห้งจัดๆ turn ของอีกฝั่งตอนนี้จริงๆก็แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ แค่ติดจี้เดียก้าสักตัวหนึ่งแล้วก็เอาเมลตีเข้ามาผมก็กระหลักเลือดจะตายแล้ว แต่ดันมี potion heal ให้เมลอีก ยี่สิบ ไง เหมือนเขาอ่าน play ผมออกนะครับว่าผมพยายามจะทำ one hit ให้ได้ ดับฝันผมแทบจะทุกทางแล้วตอนนี้ การ์ดที่ใช้ counterplay ของผมนี่คือครบจัดๆเลยนะ ตั้งแต่ X Speed สองใบ Blue แล้วก็ยังมา potion อีก แล้วจั่วเข้า turn มาดันได้ผ้าคลุมใบที่สองที่ไม่ช่วยอะไรเลยนะสำหรับตอนนี้ จังหวะนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ทำได้แค่ตีเข้าไปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็หวังว่าเขาจะไม่มีไซรัส ตรงนี้เนี่ยผมก็ติดจี้ให้ Darkrai ตัวหลังนะ เพราะว่าติดตัวหน้าเป็นสี่จี้ไปก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับ ส่วนพวกผ้าคลุมเนี่ย ถ้าเขามีไซรัสจริงๆ ถึงจะฮิวขึ้นมา ยี่สิบ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะงั้นก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน หรือต่อให้ติดตัวหน้าไปก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีนะและเหมือนว่าเขาจะไม่มีไซรัสนะ ติดจี้ให้เดียก้าทองเป็น สาม จีนะ turn หน้าพร้อมตี หนึ่งร้อย แล้วก็เอาเมลตีเข้ามา แบบนี้เนี่ยเรายังพอติดจี้ เค โอ เมลเขาได้ แล้ว top deck ผมดันได้ซาบีน่ามาครับ เรียกว่าเป็นใบพลิกเกมเลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเมลเขาตายเนี่ย เขาก็ต้องเอาเดียก้าทองขึ้นมาเราทำหนึ่งร้อย damage อยู่แล้ว เราก็จะสวนเขาด้วยซาบีน่า ให้เขาเอาตัวอื่นขึ้นมาแทน ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องเอาเดียก้าอิเมอร์ซีฟขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเห็นเลือดเราเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเผื่อติด สอง จี้ตี สามสิบ damage ก็ชนะแล้ว แต่ว่าเขาไม่รู้นะครับว่าเรามีผ้าคลุมกับ potion อยู่ พูดอธิบายให้ฟังแบบนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าผมคิดไวนะ แต่ว่าตอนนั้นที่เล่นอยู่จริงๆ คือปวดหัวสุดๆไปเลยนะครับเกมนี้ คิดแบบหัวแทบระเบิดอะอ่ะ แล้วเขาก็เอาเดียก้าอิเมอร์ซีฟขึ้นมาจริงๆนะฮะ ทีนี้ใน turn นี้ผมก็จะสามารถทำ แปดสิบ damage ใส่เขาได้แน่นอนละ เลือดเดียก้าอิเมอร์ซีฟก็จะเหลืออยู่แค่ ห้าสิบ ผมจะ heal Darkrai ตัวหน้าให้เลือดกลายเป็น หกสิบ นะครับ ด้วย potion แล้วก็ผ้าคลุม แล้วก็ heal ตัวหลังให้กลายเป็น สี่สิบ จากผ้าคลุมอีกใบหนึ่ง กันเขาใช้ไซรัสลากขึ้นไปทำ สามสิบ damage นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากการวัดไซรัสของเขากลายเป็นการวัดลีฟแทนแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ X Speed ไปแล้ว สอง ใบนะ มีสิทธิ์ที่ deck เขาจะไม่ใส่ลีฟนะครับ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยผมก็แพ้เลย จังหวะเมื่อกี้จะเห็นผมเช็ค deck กับเช็คหลุมนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่มีลีฟเนี่ย deck ของเราตอนนี้เหลืออยู่ สอง ใบนะครับ ซึ่งพอดูหลุมแล้วก็รู้เลยว่าเหลือมาตาโดกัสกับไซรัส ถ้าเรา top deck ได้ไซรัสเนี่ย เราก็จะสามารถพลิกกลับมาชนะได้เลย แต่ถ้าได้มาตาโดกัส เราก็ต้องไปวัดเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเขามี จีโอนี่หรือว่ามีไซรัสหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นการวัดสองใบเลยนะ โอกาสแตกเยอะมากๆนะครับ เพราะงั้นดีที่สุดก็คือต้องจั่วไซรัสนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งทางฝั่งนั้นเนี่ยไม่มี Leaf จริงๆด้วยนะครับ ติดจี้ให้ตัว Immersive แล้วถอยเอาตัวทองขึ้นมาตีแทน ทีนี้ก็อยู่ที่ top deck ของเราแล้วครับ ว่าจะไปต่อหรือว่าจบที่ตรงนี้ แล้วเราใช้โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดนะครับ top deck ได้ไซรัส แบบนี้ก็จบเกมเลยครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ตึงมากๆครับ ตึงที่สุดใน สาม เกมที่ผมเอามาให้ดูละ แต่ก็ยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆครับ คำนวณกันหัวจะระเบิด ก็ไปต่อกันที่เกมสุดท้ายกันเลยแล้วกัน มาดูเกมไวกันบ้างนะ เกมนี้เราเป็นฝ่ายได้เริ่มหลังนะ มือแรกก็จัดว่าแย่อีกแล้วนะ เพราะว่าต้องส่ง Darkrai ขึ้นไปด้านหน้า แต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีทั้ง Leaf ไม่มีบอล ไม่มี Professor ไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งเนี่ยเปิดมาเป็นเดียก้าอีกแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาคู่กับยันมา เป็น combo เดียก้ายันมานะครับ แรมจี้ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยความเร็วแบบปีศาจ แล้วประเด็นหลักก็คือ Darkrai เราแพ้พืชด้วยนะฮะ เพราะงั้นเราจะโดนยันเมกาทำ one hit ได้แบบสบายๆเลย แต่ก็ยังดีหน่อยที่ในมือเนี่ยถือผ้าคลุมอยู่ใบหนึ่ง Darkrai เราก็จะรอดจากการ one hit นะนะ อีกฝั่งลงมิว อี เอ็กซ์ เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีมากเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะใช้ซาบีน่าลากยันมาเข้ามาแปะ damage เผื่อว่าเขาโวช้าแล้วเราได้ไซรัสมาเนี่ย เราจะได้ลากมา เค โอ ก่อนที่น้องแมงปอจะโตนะ แต่พอลงมิวมาแบบนี้เนี่ย เราก็ทำ play นั้นไม่ได้ละ เพราะว่าเขาเอามิวขึ้นมาแน่นอน ถ้าเราใช้ซาบีน่า จั่วเข้า turn ของเราได้มาเป็นลีฟนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มี basic ตัวอื่นอยู่ดีนะ เพราะงั้นก็ลง Darkrai อีกตัวหนึ่งไป แล้วก็บิวตัวด้านหลังมาเดิม ยังดีหน่อยที่ตอนนี้เราได้เริ่มหลังนะครับ กว่าเดียก้าจะเริ่มตีได้เนี่ยต้องใช้สองจี้ เรายังพอมีเวลาให้จั่วหา basic ได้อีก turn หนึ่ง ใน turn ของอีกฝั่งเนี่ยเขาต้องติดจี้ให้เดียก้าอยู่แล้วนะ เพื่อเตรียมตี ramp เราก็สามารถใช้ซาบีน่าป่วนบอร์ดเขาได้นะครับ ถ้าเขาไม่มีลีฟเนี่ยเขาก็จะ ramp ช้าไปอีก turn หนึ่ง แต่จั่วเข้า turn ของเราดันได้โปเกบอลทำให้ได้โดกัสมาตัวหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็คือทางเลือกชีวิตแล้วครับ ว่าจะใช้ลีฟถอย Darkrai หรือว่าจะใช้ซาบีน่าวัดลีฟเขา ซึ่งผมเลือกใช้ซาบีน่านะ เพราะรู้สึกว่าต่อให้เอาโดกัสไปยืนเนี่ยก็โดนยันเมกา one hit อยู่ดีนะครับ ถ้าเขาโวได้ แถมเรายังไม่มีมาตาโดกัสในมือด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็ยังพอใส่ผ้าคลุมกัน one hit ได้อยู่ เพราะงั้นวัดลีฟเขาดีกว่า อีกฝั่งก็เอามิวขึ้นมารับ damage ตามที่คิดไว้นะครับ ทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าเขาจะมี X Speed หรือว่ามี Leaf หรือเปล่า แต่การที่เขาเอามิวขึ้นมารับ damage แบบนี้เนี่ยก็ดีกับเราอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามิวมันแพ้ธาตุมืดนะครับ การที่เราได้ฝาก damage ไว้กับมิว ยี่สิบ แบบนี้เนี่ย ถ้าเรามีไซรัสก็สามารถฉุดมาทำ one hit สองแต้มได้เลย อ่ะ แล้วเขามีลีฟนะครับ ทีนี้ยันมาเขาก็พร้อมจะโบยบินแล้วถ้าโบได้ แล้วตีแปะจี้ให้ยันมาแบบนี้ก็คือน่าจะโวได้ชัวร์ๆแล้วฮะ เพราะงั้นตอนนี้ผมอาจจะต้องเล่น aggressive สักหน่อยหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำ damage ไม่ทันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล็งเก็บ สอง แต้มจากมิวและตัวหนึ่งซึ่งต้องวัด top deck ไซรัสเอา อีกแต้มหนึ่งที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเก็บจากเดียก้าไปเลย เพราะเราก็ต่อ damage ไปพอสมควรแล้ว turn นี้เนี่ยทำอีกร้อย damage เดียก้าก็จะเหลือเลือดอยู่ สามสิบ นะครับ ไอ้ สามสิบ ที่เหลือเนี่ยเราค่อยไปหาวิธีเอาดาบหน้านะ แต่ก่อนจะเอา Darkrai ตีเนี่ยอย่าลืมติดผ้าคลุมเพิ่มเลือดก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนยันเมกาของเขาสวน one hit เอาได้ ความหวังเดียวของเราตอนนี้คือต้องจั่วไซรัสให้ได้เท่านั้นเลยนะครับ ถ้าได้มาเนี่ยเรายังพอจะยื้อไปได้อีก turn หนึ่ง แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาเล่นยังไงด้วยนะ ถ้าเขามี Leaf อีกหนึ่งใบถอยเดียก้าลงไปแล้วเอายันมาขึ้นมาตีเนี่ย play นั้นเราน่าจะแพ้เลยนะครับ คิดวิธีพลิกไม่ออกเลย แต่ว่าถ้าถอยเดียก้าลงไปแบบเสียสองจี้เนี่ย อันนี้ยังพอได้ลุ้นอยู่ถ้าเราจั่วไซรัสได้นะ โอเค เขามียันเมกาจริงๆนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าจะเล่นยังไงแล้ว ลงเดียก้า อี เอ็กซ์ มาอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวกับเกมแล้ว อ่ะ แล้วเขาเลือกจะแปะจี้ให้เดียก้าตัวหน้าแล้วก็หวดเข้ามาเลย play แปะจี้นี้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าถ้าจะสังเวยตัวหน้าอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรเปลืองจี้ไปติดเพิ่มนะ เอาจี้ไปติดตัวแถวหลังดีกว่า แล้วผมดัน top deck ไซรัสได้จริงๆเฉยเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอายันเมกาขึ้นมาตีแบบที่เราคิดไว้ในตอนแรกนะ play นี้ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกันนิดนึง ซึ่งโชคดีมากๆเลยนะครับที่เรามี Spiritomb อยู่ในมือ ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราพอจะพลิกกลับมาชนะได้ แต่ก็ต้องวัดของในมือเขาสักนิดนึงนะ วิธีก็คือติดจี้ให้ Darkrai ทำ damage ยี่สิบ ใส่เดียก้านะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ไซรัสดึงมิวด้านหลังขึ้นมาหวด ซึ่งมิวเนี่ยมันแพ้ธาตุมืดนะ เพราะงั้นเลือดมิวก็จะเหลืออยู่แค่ สิบ เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเขาเอายันเมกาขึ้นมา เค โอ Darkrai ของเรา เราก็จะสามารถเอา Spiritomb ตีแจก สิบ damage ทั้งกระดาน เก็บ สาม แต้มรวดเดียวได้เลย แต่ play นี้เนี่ยก็คือวัดว่าเขาต้องไม่มียาไม่มีผ้าคลุมสักใบเลยนะครับ ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งแค่ใบเดียวเนี่ยผมก็แพ้เลย กับอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเขามียาแต่ว่าเขาไม่มี Leaf หรือว่า X Speed ยันเมกาใน turn นี้เขาก็ยังตีไม่ออกนะ เพราะว่าต้องเสียค่า retreat ให้มิว ทำให้เรายังพอจะยื้อชีวิตไปได้อีก turn หนึ่ง ซึ่งก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ขึ้นอยู่กับว่าเขาเอาตัวไหนขึ้นมาที่ Active Zone เห็นเขาคิดนานแบบนี้เนี่ยผมก็ใจชื้นนะนะ น่าจะไม่มีฮิลไม่มีผ้าคลุมนะครับ ขอแค่ไม่มีฮิลเนี่ย เราสามารถปิดเกมได้เลยใน turn หน้า แต่ว่าถ้ามี heal แต่ว่าไม่มี X Speed หรือว่า Leaf เนี่ย ก็ยังจะต้องเล่นต่อกันไปอีกประมาณสัก สองหรือ สาม turn นะ แล้วเขาเลือกที่จะติดจี้ให้มิวนะครับ เหมือนจะไม่มี X Speed นะ ติดจี้ให้มิวแบบนี้ แล้วก็เอายันมาขึ้นมา แบบนี้ยันเมกาก็จะตีไม่ออกนะครับ <laughs> ไม่มี X Speed ครับ แต่ว่ามีน้องดอนแทนนะ เป็น support ใบใหม่นะครับ สามารถย้ายจี้จากโปเกมอนด้านหลังมาให้โปเกมอน active ได้หนึ่งจี้นะ ยันเมกาของเขาใน turn นี้ก็สามารถตีออกได้แล้ว แต่ว่าเขาไม่มี heal นะครับ เราก็สามารถส่งสปริตทูมขึ้นไปตีเก็บ สาม แต้ม จบแบบสวยงามได้เลย Deck Darkrai โดกัสของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น deck ที่ win rate ค่อนข้างดีเลยนะ เท่าที่ผม test มา เพื่อนๆสามารถลองเอาไปเล่นไปปรับกันดูได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยยังไงคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมทำลงช่องอะนะ ถ้ามีอะไรตรงไหนผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะมีที่ผิดอยู่แล้วแหละ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำ deck ไหนหรือว่าแนะนำวิธีเล่น deck ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ขอกันไว้ได้นะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะพยายามทำให้ดูหลายๆ deck เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ